ตีกล่องตุ้ม ของบ้านnongbo นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางประคองบุญขจรประธานกลุ่มกลองตุ้มบ้านหนองบ่อนะคะ กลองตุ้มเป็นการแสดงพื้นบ้าน มีมาตั้งแต่พร้อมตั้งบ้านหนองบ่อเลยก็ว่าได้นะคะ สมัยก่อนกลองตุ้มจะฟ้อนในงานบุญบั้งไฟประเพณีบุญเดือนหกหรือบุญขอฝนถ้าฟ้อนนอกเหนือจากนั้นนะคะถือว่าคลำนะคะแต่ปัจจุบันนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดนะคะก็จะฟ้อนได้ทุกโอกาสอย่างเช่นฟ้อนต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองฟ้อนในงานเทศกาลบุญบ้องไฟหรือฟ้อนในงาน
อิว
พิธีบวงสรวงเจ้าคำหงนะคะอันนี้ก็จะฟ้อนอยู่ทุกปีเป็นประจำทีนี้สมัยก่อนกลองตุ้มจะมีแต่ผู้ชายสูงวัยฟ้อนในงานบุญบั้งไฟแล้วก็จะไม่มีท่าแน่นอนตายตัวฟ้อนยังไงก็ได้ขอให้เข้ากับจังหวะกลองเท่านั้นนะคะแต่ปัจจุบันนี้เราจะประยุกต์นะคะมาใส่ท่าเข้าไปด้วยซึ่งเป็นแต่ละท่าจะเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะจะเป็นผู้หญิงฟ้อนส่วนมากนะคะผู้ชายจะฟ้อนแต่ใน เวลาขี้เมาในบุญบั้งไฟเท่านั้นนะคะถ้าไปแสดงทั่วๆไปส่วนมากจะเป็น ผู้หญิงแต่เราก็จะสมมุติเป็นหญิงเป็นชายเพราะว่าสมัยก่อนผู้ชายฟ้อนนั้น เอกลักษณ์อันหนึ่งคือจะนุ่งสิ้นหมี่ นะคะผู้ชายจะแต่งด้วยเครื่องแต่งกายของหญิงคือสิ้นหมี่ ส่วนผู้หญิงเราก็สมมุติให้เป็น ผู้ชายก็นุ่งสิ้นหมี่ส่วนคนที่นุ่งสโลงนั้นหมายถึงผู้หญิงซึ่งแต่งเครื่องแต่งกายของผู้ชายทำไมถึงแต่งกายให้ผิดธรรมดาโลกคนโบราณเชื่อว่าถ้าแต่งกายผิดธรรมดาโลกพญาแถนจะหน่ายหรือเทวดาจะหน่ายคือไม่พอใจจะเทน้ำมาล้างนั่นก็คือฝนตกนั่นเองอันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะเราก็ยังรักษาตรงนี้อยู่นะคะทีนี้ กองตุ้มประยุกต์จะมีอยู่6ท่าท่าที่1คือท่านะคะไหว้ครูหรือยกครูคนอีสานเชื่อว่าจะทำอะไรให้สำเร็จต้องมีการไหว้ครูท่าที่2ท่าทอผ้าหรือตับหูกอันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่ มีการทำนาแล้วก็อาชีพเสริมก็คือปลูกหมอนเลี้ยงไหมแล้วก็ทอผ้าไหมนะคะ ท่าที่3ก็คือเซิ้งโบราณหนึ่งนะคะ เป็นการดัดแปลงมาจากการเซิ้งแบบโบราณหมายถึงความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ท่าต่อไปก็เป็นบัวตูมบัวบานคนในชุมชนจะเป็นผู้ที่ชอบเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำท่าที่5นะคะ บินกับรางหมายถึงว่าคนในชุมชนมีอาชีพทำไร่ทำนาตื่นเช้าออกมาก็ไปทำไร่ทำนาในท้องนาก็เหมือนกับนกออกไปหาอาหารค่ำมาก็กลับเข้าหาครอบครัว ส่วนท่าสุดท้ายก็หมายถึงว่า คนในชุมชนมีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะมีความอยู่เย็นเป็นสุขในชุมชน ส่วนเครื่องแต่งกายนะคะจะมีซิ่นมีปลาสัตว์ผึ้งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบ้านหนองบ่อแล้วก็มีเสื้อดำไหมนะคะย้อมมะเกลืออันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็มีผ้าห่มขิดเป็นผู้หญิงใช้ผู้ชายจะใช้แพรปลาไหลนะคะ
บัดนี้ ขอพบกับการแสดงกลองตุ้ม ชุมชนบ้านหนองบ่อ ประเพณีสืบสานบูชาแห่งพญาแถน พร้อมรับชมรับฟังแล้วนะครับ สักครู่จะเป็นหลังจากพิธี หลังจากดูฟ้อน กองตุ้มแล้วนะครับจะเป็นพิธี ถวายบุญบูชาองค์เจ้าปู่มุจลินนะครับท่านใดที่จะทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับโดยเรามีดอกไม้ธูปเทียนให้ทุกท่านร่วมอธิษฐานโดยอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีจะพาทุกท่านกล่าวบูชาขอพรจากองค์ท้าวมุจลินครับ ขอบคุณกับเพจชาวบ้านนะครับเพจหนองบ่อนะครับ วันนี้ไมตรีนะครับมาร่วมทำข่าวของเรานะครับ ปรบมือให้กำลังใจพี่น้องชาวหนองบ่อครับ ฟ้อนกลองตุ้มครับ สำหรับดอกไม้ธูปเทียน นะครับสักครู่ผมเติ้ลดาวน้อยลูกเศรษฐีจะพาไหว้ขอพรองค์ท้าวมุจลิน ขอบารมีบูชาบารมีบุญให้เกิดเป็นทรัพย์ให้เกิดเป็นบารมีน้อมนำนะครับ ท่านจะสังเกตผ้าลาย ที่เป็นผ้าที่กำลังฟ้อนอยู่นะครับผ้าสิ้นด้วยนะครับเป็นพระแพรประหลัดนะครับเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวบ้านหนองบ่อที่สืบสานประเพณีนะครับการทำผ้าไหม นะครับและผ้าสิ้นเป็นลายปิงจกพร้อมสลงผ้าไหมนะครับและท่านจะดูสัญลักษณ์นะครับที่เป็นนะครับใบลานสองอยู่ นะครับที่ทางผู้ลำนั้น นะครับนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ฟ้อนกองตุ้ม บ้านหนองบ่อครับ พรุ่งนี้จะมีการแสดงกินนรีเล่นน้ำ นะครับและหมอลำวิเชียรชัยเลิศนะครับ
เพิ่นเว้าว่าสองมื้อนี่จักเพิ่นสิว่าที่เพิ่นนี้เพิ่นยาวเพิ่นก็เลย ประกาศให้ ข้าราชการเพิ่น
ท่านใดที่กำลังเข้ามาครับด้านหลังเลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับสามารถหยอดตู้ลงตรงตู้บริจาคได้เลยนะครับ
ถ้าเป็นวันเสาร์ที่2ของเดือนน่ะ
สักครู่ผมจะพาทุกท่านได้บวงสรวงองค์ท้าวมุจลินนคราช นะครับทุกท่านท่านใดยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียน อธิษฐานนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ทางเรากำลังนะครับ เอาไปให้ทุกท่านทำบุญตามกำลังศรัทธา เป็นการลำ ตามประเพณีนะครับของชาวบ้าน nongbo ใครอยากจ้างเอาไปฟ้อน เอาไปฟ้อนบวชนาคก็ได้ ติดต่ออาจารย์ประคองเลยครับ ท่านใดยังไม่ได้ดอกไม้ธูปเทียนนะครับยกมือนะครับ เดี๋ยวจะทำพิธีไหว้ขอพรองค์ท้าวมุจรินนคราชนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ ธูปเทียน อธิษฐานนะครับยกมือเรียกน้องได้เลยนะครับ ปรบมือสวดสวดครับผม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับท่านทุกท่านนะครับ ที่ได้มาแสดงให้กับพวกเราชาวนะครับมาชมอุทยานนาควัตรท่านใดที่ยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ทุกท่านครับพนมมือก่อนนะครับดอกไม้ธูปเทียนเดี๋ยวผมจะพาอธิษฐานนะครับวันนี้ถือว่าเราได้มาสมโภชองค์ท้าว
เสน่หา ยมเอ้ยยมบัดสงัดสองตา อ้อยขยมรำพึงนานา เกลียดจันทาเกลียดชะไง เดือน ดับ ลาบลงพี่คงคอยเธอ คอยหา เพียงเธอ อยากเจอล้นเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้สิเป็นใคร พี่รักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้หวนมาอีกหน จะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกลองโทนยังคงมีมนบอกเคยสางสา พรึมโจพรึมพรึมสาวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินทิ่มทุ่งกุหลาบอยากบอกเมียงว่า บองสลาง
ปรบมือเป็นการกำลังใจขอบคุณน้องก๊อฟนะครับและสาวสวยวันนี้นะครับวันนี้การแสดงนะครับของเราได้จบหมดแล้วนะครับกราบขอบพระคุณนะครับแสง และลำกินรีพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ 17:30 น.ทุกท่านสามารถมาไหว้ขอพรเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีประทุมมาได้ณอุทยานนาควัตรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจกราบขอบพระคุณครับผม